หน้าปากซอยเทศบาลที่8ซอย2เลยนะไม่ต้องเข้ามาในซอย
ทำไมผมต้องอยู่อ่ะผมเชื่อคุณทำไมอ่ะ
แดดมันร่มแดดมันร่ม
ผมร้อนผมหนาวผมอยากอยู่ในแดด
เราไปคุยกันดีๆได้ไหม
คุยดีด้วยหรอ
ใจเย็นใจเย็นเราไม่ต้องโวยวายเราคุยดีๆเนาะ
คุยหรอ คนบ้านนี่เป็นไรรู้การไม่รู้เรื่อง มาทำไมมาทำไมเนี่ยเยอะแยะน่ะ ไม่เคยเห็นคนไม่เคยพากันมาทำไม
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
ช่วยอะไรมาเยอะแยะแบบนั้น
ออกมาออกมา
โอ้ย
คนร้ายมีมีดคนร้ายมีมีด
โอ้
มีดมีดมีด
โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
วาง
โอ้ยยากเป็นเอาแก
ที่มือวางก่อนได้ไหมค่อยคุยกันค่อยคุยกันวางก่อนได้ไหม วางก่อนได้ไหมวางก่อนได้ไหม ตำรวจมองผมมองผมนะมองผมนะ มองผมนะ วางได้ไหมครับวางได้ไหม วางได้ไหม
วางอย่างเหรอ
ใจเย็น
บ่อย่ามาบอกกลับบ้านไปผมผู้เจ้านะกลับบ้านไป
วางก่อนได้ไหม
มาใกล้กลับบ้านไปกลับบ้านไป
ในมือวางก่อนได้ไหม
โอ้ยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลย
ในมือวางก่อนได้ไหม
น้องฟังก่อนที่เป็น20นะตอนนี้มีอะไรเราคุยกันวางนะครับวางสิ่งของที่อยู่ในมือวางอาวุธที่อยู่ในมือวางสิ่งของที่อยู่ในมือ
ผมเป็นยังไผล่ะผมเป็นยังไผผมเจ้ามายุ่งยังกับผม พี่ยังเนี่ยไม่ยุ่งยังกับผมเนี่ยไม่ยังหลายคนนี่บ้านให้ผมมันมีอยู่บ่
พี่นะวาง
เรื่องของชาวบ้านเขา
วางสิ่งของอยู่ในมือ
วัดเวียดแนวเห็นเจ้าผมเจ้านี่เนาะ
เอามานี่
หาเห็นเรื่องเกิดชาวบ้านเขา
ไป
กินเหล้ากินซ่าเขาก็มีความสุขโควิดก็มาจริงๆนี่แต่ไปยังไง
ห้าหลังคนนึง
เนี่ยไปก็โลกไปก็โลกโอ้ ผมบ้านไปเราเจ้านะเจ้าหาเงินไปใส่วะ
ไปอีกเลย
เฮ้ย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 
ไอ้เจ้า
ค้นนะค้นนะให้ละเอียดนะครับ
ครับผมครับผมเป็นยังไง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปถือบอกสายกินปั๊บเด้อเด้อเด้อ บอกศูนย์ดำรงธรรมแท้ ผู้เจ้า
ครับผม